NONTTANONT เท่ากับตลก
ขึ้นนาสิกที่มันเหมือนอะไรอย่างเงี้ยไหม
เพราะเมื่อกี้ช่องเสียงที่เขาใช้คือมันเป็นนาเกลือนะมันช่อง
ไม่ใช่โอ้เฮ้ย
นาเซ
แต่ว่าเหมือนเขาห้อยพระนะคู่แข่งหลวงพ่อกายเขาห้อยหลวงพ่อเกื้อนอะไรไม่รู้อยู่แถวนั้นนะ
เหรอ
ซึ่งอันนี้ทางบ้านไม่ต้องห่วงเลยนะฮะซูชิเราตรวจ พี ซี อาร์ มาแล้วทุกชิ้นเลย
ไม่ต้องค่ะพวกเราตรวจก็พอ
โอเค
I think I know I think I know
เขาท้าเป็นพี่โน่โอโน่แล้วเหรอ
อ่าไม่ใช่เขาบอก I think I know ฉันรู้
ภาษาอังกฤษ
ผมเก่งด้วยภาษาอังกฤษเนี่ยเรื่องล่าสุดที่เขารับบทแรงๆเลยเขารับบทเป็นฟอร์มูล่าวันนะ
ไม่ใช่รถไม่ใช่รถค่ะ
เฮ้ยมาด้วยมุกความเร็วอ่ะ
เออไปเวนั่นแล้ว
ไปเวนี้ผมว่าไอ้นนท์เก่งดีไม่ดีนนท์ทายถูกด้วยวันนี้เรา
อันเนี้ยอันเนี้ยกดดันแล้ว
พวกเราไม่ต้องช่วยอะไรมันไหม
เออไปกลับกลับไปไป
ดี
ฮัลโหลหายใจข้าวคน
ในใจกับพี่ไหมนอกเหนือจากความในใจมีอารมณ์ด้วยโมโหด้วย
ชื่อโคนันปะเนี่ย
โคนันทวิสาร
เสียงฝีเท้าเหมือนไม่ลงน้ำหนัก
นี่เขาไม่เดินด้วยฝีแล้วเขาเดินด้วยฝีปากเลย ผมตลก off scene อยู่แล้ว
เดี๋ยวของจริงก็รีไซเคิล
ใช่
คุณดูระแวงพวกเรามากเลยนะฮะ
ไม่ไม่ใช่ดูระแวงดูสิ้นหวังดีกว่าโอเคนะ การแบบกวาดตารอบนี้นะไม่ได้หาสิ่งที่ที่สุดแต่กำลังหาสิ่งที่แย่น้อยที่สุด ก็ไม่ควรเชื่อใครนะคนรวมมาถึงตัวผมเองด้วยตอนนี้
ขายของเก่งมากพี่ปิงปอง
เขาอยู่นี่
ฉันอยู่ตรงนี้จ้ะ
มีรอบก่อนล่าสุดผมไปฉีดวัคซีนไอแอสตันวิลล่าอะไรสักอย่าง
แอสตราเซเนกา
เซเนกา
ฉีดมาปุ๊บวิ่งรอบสนามบอลเลย
อ๋อโฟมไหมอันนี้เป็นไหมเส้นได้เหมือนพี่นิเลือกมารอบนี้
ติดฟันเลยอ่ะ
เอาจริงนี่ถ้าตรงนี้มีกระท่อมด้านหลังก็เคี้ยวทั้งใบเลยนะ
เชื่อพี่นะคิมเบอร์รี่
เราโกหกคัมเบอร์เลอร์เลยเว้ย